เอาละฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาที่พักกัน นะ เดี๋ยวผมยอม นอนคืนละ1,000 กว่าบาทก็ได้ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นน่ะคือแบต GoPro อ่ะหมดแล้ว หมด3ก้อนเลยนะครับ ถ้าหากว่าไม่งั้นอ่ะลงไปไม่พ้นแน่ๆ ไม่พ้น111โค้งแน่ๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะที่พักต้องขึ้นไปข้างบนว่ะ 2.5 กิโล โอ้โห ขึ้นไปตรงไหนอ่ะ ใช่ปะเนี่ย อ่ะขึ้นก็ขึ้นวะ ลองดูดิ ขึ้นไปตรงไหนได้อีกวะ เกือบล้มอ่ะเกือบล้มหลายรอบแล้วเนี่ยมาเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนล้มไปแล้ว อ๋อต้องไปทางนี้ว่ะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้ต้องขึ้นจริงๆว่ะ เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวนะ คือวิวมันสวยจริงครับป่ะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยงั้นนะ โอ้โหยะเข้ไปบนนู้นเลยปะเนี่ย ใช่อ่ะนะ บ้านเคียงดอย ว่าง เอาแค่บ้านเคียงดอยก็พอแล้วมั้งนี่ <laughs> บ้านลุงแสงว่าง อย่าบอกนะคือบนนู้นน่ะ บ้าแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย บ้าน อะไรกันเนี่ย ไร่ผางาม ว่าง ไร่ผางามก็ว่าง ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยลงมา นี่ไงขลำ เขาบอกไม่มี นี่ไงขลำเต็มเลยเนะี่ย ว่างว่างว่างเต็มหมดเลยนะ เนี่ยเหรอ อันนี้เหรอ อ๋อ มัน สูงไป แล้วมันไม่มีอะไรดูเลย เฮ้ย ทุกคนฮะ คือผมแบบ ไปหาห้องพักอื่นดีกว่า เหนื่อยแล้วเนี่ยขับรถบนเนี้ย จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่หลายรอบ <laughs> แล้วแฟนให้ซื้อขล่ำกลับด้วย เมื่อกี้เจออยู่นะขล่ำ เนี่ยกระหล่ำเต็มเลย ฮึบ สวัสดีครับ ตอนนี้หาที่พักอยู่นะ เบรกผมก็เป็นไรดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดไม่รู้ คือที่จอดรถมันไม่เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเหมาะสำหรับรถยนต์นะครับ คือมันลงมาต่ำมากเกินไปแล้วอะ คือถ้าต่ำไปกว่านี้ มันก็จะไม่ได้วิวอะไรแล้วนะ หรือยังไง หรือว่าไปแม่งเลยไปนอนข้างล่างเอา ผมมาไม่ worry หรอกผม worry แบต GoPro นี่แหละว่ามันจะหมด คือที่พักอะมันไม่เป็นมิตรกับมอเตอร์ไซค์เลยมันเอียงนะแล้วรถผมตอนนี้หนักมากนะครับ ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ใส่คือหนักเลยอะ ตกลงจะยังไงเราจะ ผ่าน119 111โค้งกันไหม <laughs> เอาไหมผ่าน111โค้งกันไหม กล้อง GoPro มันยังมีแบตอยู่งั้นก็ ยาวเลยแล้วกัน หรือว่าตรงนี้ อันนี้มีที่พักไหม ติดต่อตรงไหน เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เนี่ยทุกคนดูที่พักดิ คือพื้นมันเอียงมากอะ พื้นมันเอียงมากไปต่อเลยก่อนวะ <laughs> เห็นไหมรถเล็กเขาทักเราพอเราทักคนอื่นคนอื่นไม่ทักตอบเราเลยสักคน เรามาดูกันว่า GoPro เราจะไปได้ถึงไหนนะครับ ลงมาแล้วอ่ะตอนแรกอะใจอะอยากจะนอนชมวิวอ่ะ ข้างบนเนี่ยสักคืนนึง แต่ว่า เสียดายอยู่นะ ถ้าไม่ได้นอนอ่ะ มัน <laughs> ก็เสียดายอยู่นะทุกคน คือผมอยากลองเสี่ยงว่ะ เอาไงดีวะ อยากไปหาที่นอนข้างบนอ่ะ ทุกคนจะเห็นความลังเลของผมนะครับตอนนี้ คืออยากนอนก็อยากนอนนะ เพราะว่า อยากลงแบบสดชื่นสดชื่นอะ อยากลงแบบอุ้ย โอเค อยากลงมาสดชื่นสดชื่นนะครับ เมื่อกี้ช่องอะไรวะ99โฟโต้ เนี่ยผมได้กลิ่นเยี่ยวแมวอีกแล้วอะ นอนน้อยโฟโต้ <laughs> โอ้โห ยิ้มโฟโต้ โฟโต้เยอะมาก1 2 3โฟโต้ โอ้โห อันนี้อะไร ทับเบิกโฟโต้ โฟโต้วิว เอาละสิ โฟโต้เยอะมาก <laughs> ตายแล้ว เอาก่อนที่กล้อง GoPro เราจะหมดเอาไปก็ไปว่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ผมไม่กลับขึ้นไปแล้วแหละ เฮ้ยตรงนี้ยังว่างอยู่เนี่ย นอนตรงนี้นะ ติดต่อแล้ววะ อิงไอ บริการบ้านพัก ว่างด้วย เดี๋ยวนะ ฮะ ไปต่อวะ ทุกคนผมไม่นอนละ มันผ่านโฟโต้อะไรมาหมดละ เรามาดูกันว่า กล้องผมอะ ทุกคนก็ ดูวิวข้างบนไปบ้างแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ลงกันเลยแล้วกัน รถหนักอะตอนนี้ โดนดูวิวบนเขาโอ้โหให้ดูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวซน คือผมอยากจะทำเพื่อทุกคนนะผมอยากจะแบบว่า ถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับ จริงๆนะผมอยากจะทำเพื่อทุกคนนะ แต่ว่าที่จอดรถมันไม่อำนวยสำหรับรถผมที่หนักมากตอนนี้เลยนะครับ ข้างล่างนี่มีที่พักไหม ไม่มี เป็นกาแฟสดนะครับ นู่นนะเราลงมาจากบนนู้นนะเห็นไหม ก็ นะฮะ ผมอยากจะอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายวิวตอนกลางคืนให้ทุกคนดูนะครับ แต่ อย่างที่บอกฮะ คือที่พักเขาทำ slope อะ บางที่มันเอียงเมื่อกี้ ตอนที่ผมจอดตรงจุดชมวิวอะ รถผมก็ไหลนะ คือมันเอียงโดยที่ บางทีสายตาเราไม่รู้อะครับ มันไหลนะ สายตาเราไม่รู้มันเอียงพอเราตั้งขาตั้งไปแล้วรถมันไหลดีว่าผมหันมาเห็นทันนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คว่ำไปแล้ว แล้วตอนนี้รถยิ่งหนักด้วยหนักมาก หนักของฝากนะครับ ก็กล้อง GoPro ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับไม่ว่ากันเนาะ ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างเลย รถผมก็งอแงนะช่วงนี้ เฮ้ยอันนี้ก็นอนได้ เดี๋ยว แต่นอนตรงนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรอ่ะ <laughs> มันต้องนอนบนนู่น ลายแกะ ฟาร์มแกะ หายตายเถอะพ่อเพื่อย สงสัยจะต้องลงไปจริงๆแล้วล่ะฮะอันนี้อะไรโฟโต้เนี่ย บอมถ่ายแอบถ่าย24โฟโต้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูทุกเพจเลย <laughs> ที่เราพูดไปนะ นี่แหละความฝันผมละอยากเอารถมาเข้ากล้องกับเขา ถ่ายติดป่ะอันนี้ไม่อยู่ <laughs> ลักษณะจะถ่ายไม่ติด <laughs> เพราะไม่อยู่ <laughs> อันนี้อะไรอีกเนี่ย ถ่ายติดป่ะอยู่นี่ แล้วรถผมก็บรรทุกผักมาเต็มเลย <laughs> เป็นรถบรรทุกผักนะครับตอนนี้ เขาอยู่ตามโค้งนะ บรรดาช่างถ่ายภาพทั้งหลายแต่ทีเนี้ยพอเขามาอยู่ตรงโค้งอ่ะ เราก็จะยกนิ้วโป้งให้เขาไม่ได้แล้วจะชูสองนิ้วก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ลำพังโอ้โหอันนี้เพียบเลยอะไรเนี่ย123โฟโต้ กับอะไรนะหมีหนีเที่ยวโฟโต้นะครับ123โฟโต้โอ้โหมีหลายสาขาด้วย ใครทำหินกรวดร่วงเนาะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะถ่ายสวยนะเพราะว่าถนนมันดำไง ถนนมันใหม่ มะขาม มักเมา แต่ไม่อยู่
เห็นว่าภาพมันตัดไปไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า แบต GoPro ผมหมดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ ขับตาตั้งเพื่อที่จะไปหาที่พักเลยครับ เพราะว่า แบตมือถือเองก็เหลือแค่ 3% นะครับ คือแบตหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ทั้ง GoPro 3 ก้อนและ แบตมือถือนะครับ คือถ้าหมดผมก็หาโรงแรมไม่เจออีก นะครับ ก็คลิปนี้มันจะเป็นอะไรที่ งงๆลังเลลังเล มีแต่ความลังเล มีแต่ความผิดพลาดนะครับ ก็ยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ รอติดตาม EP หน้านะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
วันนี้เราพักที่นี่นะฮะ วันนี้นอนหรู วันนี้นอนหรู วันนี้นอนคืนละ1,200นะครับ <laughs> คืนละ1,200สำหรับผมนี่หรูแล้วนะ ปกตินอน400นี่เป็นห้อง superior นะครับ เห็นเขาว่าเป็น superior superior ยังไง อ๋อ วิวก็อ๋อ วิวถนน นี่นะฮะ ก็วิวข้างนอกไม่ได้มีอะไร แต่วิวข้างในก็ ไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน แต่ก็เป็นห้องกว้าง ดูดิ เห็นไหม ห้องกว้างอยู่นะ คือแบตหมดนะครับ แบตหมด